คุณทำแบบนี้เพราะเป็นห่วงยายหนูหรือทำเพื่อลูกของคุณกันแน่
แหม ผมทำสิ่งที่ผมคิดว่าถูกต้องนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้คิดอะไร มากนักหรอกนะครับ แต่ผมมั่นใจว่า แม่คงไม่มีปัญหากับการตัดสินใจของผม
<laughs> แม่จะทรยศความไว้ใจของลูกชายได้ยังไงแม่ไม่คัดค้านการตัดสินใจของลูกหรอก
งั้นผมไปนะครับ
คุณแม่คะ <laughs> ฉันดีใจมาก ที่คุณแม่ยอมรับการตัดสินใจของอธิราชค่ะ
มาเถอะ แม่คะแม่ก็รู้นี่ ว่าอัมพิกาชิงสามีของฉันไปเธอทำลายความสุขของฉัน และชีวิตของฉัน และแม่ก็ยัง
พูดจบหรือยัง แม่มั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองเพราะแม่รู้ว่า แม่จะต้อง ทำยังไงต่อไป
รู้อะไรไหมยายหนูเมื่อสิบห้าปีก่อน อาควรจะมาบ้านหลังนี้ ในฐานะสะใภ้ของครอบครัวแต่คุณนายราชวัฒน์กล่าวหาอา เธอโกหก และทุกอย่างก็เลวร้าย เธอทำให้ราชวัฒน์ เกลียดชังเจ้าหาน เพราะคำโกหกคำเดียว
แต่คราวนี้ทุกอย่างจะแตกต่างไป ครั้งนี้คำโกหกจะยุติความเกลียดชังระหว่างสองครอบครัว
พูดอะไรนะยายหนู เธอโกหกอะไร
เออ หนูโกหก เรื่องที่หนูท้องค่ะ
ฮะ เธอว่าอะไรนะ มองหน้าอาสิ เธอบอกว่าอะไรนะ
คุณอาคะหนูไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายจิตใจใครเลยนะคะ
อารู้เธอไม่ตั้งใจทำร้ายจิตใจใครหรอกแต่ แต่ว่าทำไมถึงโกหกล่ะอธิราชจะต้องเจ็บปวดมากถ้ารู้ว่าเธอโกหกเขารู้ไหม เธอรู้ตัวใช่ไหมว่าทำอะไรลงไปเนี่ย
ค่ะคุณอา
เธอ เธอต้องมีชีวิตอยู่กับคำโกหก และ เธอ เธอจะทำอย่างนั้นได้ยังไงอะฮะ
หนูถึงได้อยากให้คุณอามาอยู่ใกล้ๆคุณอาเป็นคนเดียวที่เข้าใจในตัวหนูและจะช่วยหนูทำเป้าหมายให้สำเร็จได้นะคะหนูมั่นใจในตัวคุณอาคนเดียวเท่านั้น แม้แต่เทพเจ้ายังอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอธิราชถึงอ่านใจหนูออกและพาคุณอามาที่นี่ รู้ไหมคะว่าหนูดีใจแค่ไหนที่คุณอามา
ยายหนูอาก็ดีใจ แต่ถ้าอธิราชรู้ความจริงเขาจะคิดว่าเธอทรยศเขานะ เขาจะคิดว่าเธอโกหกเพื่อทำร้ายความรู้สึกของเขาแน่นอนเลยเนี่ย เธอก็รู้ว่าอธิราชโมโหร้ายแค่ไหน ยายหนู เข้าใจเอาไว้หน่อยนะว่าเธอโกหกอธิราชด้วยความตั้งใจที่จะดัดนิสัยเขา อาเกรงว่า มันอาจจะส่งผลตรงกันข้าม เธอต้องเข้าใจเอาไว้นะ
คุณอาคะความต้องการที่จะมีลูกจะต้องเปลี่ยนแปลงเขาแน่ค่ะ
มันจะเปลี่ยนเขาได้ยังไง
มันเปลี่ยนทัศนคติของคนทุกคนคิดว่าเขาเป็นสัตว์ร้ายทุกคนจะได้เห็นว่าเขามีจิตใจที่ดีแค่ไหนคุณแม่เขาเปลี่ยนเป็นปีศาจร้ายเพียงเพราะความเห็นแก่ตัวของเธอคนเดียว
ยังไงล่ะ มันจะเป็นไปได้ยังไง
หนูรู้ค่ะคุณอาว่าเขาจะต้องเปลี่ยนไปแน่ และเขาจะต้องเชื่อหนูด้วยเขาจะเข้าใจว่าทำไมหนูถึงได้ทำอย่างนี้คุณอาคอยดู เขาพาคุณอามาบ้านนี้เพื่อหนูเพื่อเป็นเพื่อนหนูหนูจะได้ไม่รู้สึกลำบากหรือโดดเดี่ยวเขาไม่ยอมก้าวเข้าวัดเพราะเขาโกรธเทพเจ้าแต่เขากลับจุดโคมในวัดเพื่อนหนูนะคะ เขาทำทุกอย่างเพื่อนหนูอ่ะคุณอาเขาไม่ใช่สัตว์ร้าย โอ้ตายจริงหวังว่าเขาจะไม่ได้ยินที่เราคุยกันนะ
ฉันอยากคุยกับเธอ
อธิราชฉันกำลังคุยเรื่องสำคัญอยู่นะคะ
บอกแล้วไง ฉันอยากคุยกับเธอเรื่องสำคัญ มากับฉัน
พระแม่ทุรคา ปกป้องยายหนูด้วย